สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาแนะนำเอ่อ Game of Summer นะครับ มันจะมีโหมดใหม่เข้ามาให้เราร่วมเล่นทำสถิติเพื่อชิงของรางวัลใหญ่ก็จะเป็น Legendary Blueprints นะครับอของปืนนี้ปืนเอ่อ Ground นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะได้ปืนนี้เงื่อนไขคือจะต้องมี ห้า Gold Medals นะครับ ก็คือภารกิจที่เขาจะเอามาให้ทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า ภารกิจเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับภารกิจภารกิจสุดท้ายก็คือพรุ่งนี้ตอนเที่ยงคืน ภารกิจแรกก็จะเป็นเอ่อ currently active นะครับ จะเป็นการวิ่งนะครับ วิ่งแล้วก็กระโดดไปเก็บเก็บเอ่อเหมือนเป็น checkpoint นะครับ สิบแปด checkpoint เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าถ้าขาแตะพื้นนะครับ ก็จะโดนหักเวลาเป็นวินาที นอกจากนั้นก็จะติดแก๊ส มันจะไอแคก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 นะครับ ก็ถ้าทำได้สำเร็จก็จะได้ของตามนี้ แล้วก็ได้เหรียญเคลียร์เหรียญทองแดงเหรียญเงิน แล้วก็เหรียญทองสำหรับเทคนิคการกระโดดนะครับเวที่ผมใช้นี่คือเทคนิคการกระโดดที่สั้นที่สุดแล้วที่ผมจะให้ดูต่อไปนี้ แล้วก็ที่จะสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าในการที่เราจะกระโดดไกลเนี่ยมันจะมีการกด shift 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 เพื่อวิ่งเร็ว แล้วก็ double shift เพื่อวิ่งเร็วสุดๆนะครับ มันจะเป็น double time ดังนั้นในจุดที่มันจำเป็นจะต้องโดดไกลมากๆ ให้คุณ double shift นะครับ ถ้าตรงไหนมันไม่ไกลมากก็ shift ธรรมดาก็ได้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้นเกมที่สองนะครับ Currently ตัวนี้กันคอสตอน R ก็จะเหมือนที่เราเจอนะครับ ที่เราเจอเอ่อในเกมยิงปืนหลาย ๆ เกม รูปแบบก็คือเราจะต้องเดินหน้าไปเรื่อย ๆ แล้วก็ยิงเป้า ยิงเป้าที่เป็นเป้าจำลองนะครับ จำลองผู้ก่อการร้าย แล้วก็มีตัวประกันมาประกอบด้วย วิธีเล่นวิธีเคลียร์นะครับ เอ่อ เทคนิคก็คือ เป้าเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่สิบ เป้า แรกๆเนี่ยคุณเดินเดินเล่นช้าๆไปก่อน แล้วให้เช็คว่าเป้าอยู่ตรงไหน เป้าทั้ง สี่สิบ อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย พอคุณรู้ว่าอยู่ตรงไหนปั๊บ คุณก็เพิ่มความเร็วมากขึ้น โดยที่ หนึ่ง ให้ให้เอาปืนไปสองกระบอกนะครับ ปืน อ่า อาจจะอาจจะเป็นปืนกลสักกระบอกหนึ่งจะเป็น เอ อาร์ หรือ เอส เอ็ม จี ก็ได้ แล้วก็อีกปืนหนึ่งก็อาจจะเอาเป็น เอ่อ ปืนพกไปก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าให้มันมีกระสุนสองปืนรวมกันแล้วเกิน สี่สิบ แล้วเราใช้วิธียิง หนึ่ง นัดต่อ หนึ่ง เป้า ทำ accuracy ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะมีคะแนนบวกเพิ่มให้อีกนะครับ แล้วมันก็จะผ่านได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ เอ่อ เอาคลิปวิดีโอที่ผ่านมาให้ชมกันสักรอบนะครับ ก็ตามนั้นเลย
Yeah, that's it. Damn fine work, soldier.
ต่อไปภารกิจที่สามนะครับ Marksman Challenge เอ่อ ได้ของตามนี้ วิธี วิธีได้ก็คือมาเราจะต้องชนะนะครับ แล้วก็ให้ได้เหรียญทองที่คะแนน สี่พันสี่ร้อย ถ้าเรายิงได้ตามเป้าทั้งหมดนะ คะแนนมันจะอยู่ที่ สี่พัน ถ้วนนะครับ ไอ้ สี่ร้อย เนี่ย เราต้องหามาได้จากการที่เราทำได้ดีมากๆ ใน stage ที่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ นะครับ เทคนิคก็คือ หนึ่ง หนึ่ง เลย อ่า ใน stage ที่ หนึ่ง กับ สอง นะครับ เป้าเนี่ย มันจะมีเกิน เจ็ด เป้า นะครับ มันจะมีเกิน เจ็ด เป้า แต่ว่าในช่วงที่เป้ามันสลับไขว้กันไปอ่ะ ให้คุณยิง หนึ่ง นัดให้มันทะลุ สอง นะครับ มันจะทำให้เราไม่ ไม่เสียเวลาในการ reload ก็คือ ปืนที่ให้มาเนี่ย มันจะเป็น เอช ดี อาร์ มี เจ็ด นัดนะครับ แต่เป้ามันจะเป็น แปด เป้า stage สอง ก็จะเป็น แปด เป้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วถ้าเกิด เอ้ย แปด หรือ เก้า นี่แหละ น่าจะ เก้า นะครับ stage สอง แล้วคุณอาศัยจังหวะที่ป้ายมันไขว้กันอ่ะ อ่า แล้วคุณยิงได้ สอง เป้า นั่นก็เท่ากับว่าคุณมีกระสุน เจ็ด นัด ไม่จำเป็นต้อง reload นะครับ คุณเคลียร์เป้าได้หมด แล้วโบนัสคะแนนจะเยอะ เพราะว่าถ้าเรายิงพลาดหรือว่าไม่ได้ ไม่ได้ยิงเป้าที่มันซ้อนกันอ่ะ เอ่อเราต้องใช้กระสุนมากขึ้นในการเคลียร์เป้า แล้วมันจะมีการ reload ระหว่าง stage ไอการ reload ระหว่าง stage เนี่ย มันจะทำให้เราใช้เวลานานนะครับ อ่า งั้นก็ลองเล่นดูนานๆ แล้วคุณจะรู้ว่า โอเค เราจะเริ่มที่เป้าไหนก่อน เป้าไหนที่หลังนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอผ่านมาให้ชมรอบหนึ่งนะครับ ให้เป็นไกด์อ่า
Excellent work. The Allegiance is proud to call you sniper.
ต่อไป stage ที่สี่อ่าอันนี้ง่ายหน่อยนะครับอ่ารางวัลเป็น Loadout Identity อ่า Prize Array ตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราใช้เป็นพก Identity แล้วก็ใช้เป็น Mini Reflex นะครับ จี ไอ Red Dot จี ไอ Red Dot ยิงเป้าโดยที่เป้าเนี่ยมันจะพับอยู่แล้วก็เด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมา บางเป้าก็อยู่เฉยๆบางเป้าก็เลื่อนไปมา แล้วก็จะมีเป้าหลอกเป็นเป้าตัวประกันนะครับ วิธีที่จะทำคะแนนให้ได้ดีๆนี่ก็คือยิงยิงให้ตรงเป้านะถ้าเราช้าเป้าจะหายไปก็อดยิงนะครับนั้นยิงให้ไวยิงให้ตรงเป้าทำให้ช็อตได้ก็ทำแล้วก็หลักสำคัญคือทำ accuracy ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือยิงอย่าให้พลาดเลยนะฮะก็จะได้คะแนนทะลุ หกพัน ได้ไม่ยากนะครับแต่ก็จะมีตัวอย่างในการยิงให้ดูรอบหนึ่งนะอ่ะ
ร้อนชิวสลับกันมาสองรอบแล้ว อันต่อไปน่าจะ very ร้อน shooting range ด้วยเนี่ย
That is the way. That's a hit. Too easy.
เรียก เสียงแต่ใหม่อย่างเงี้ย
Too easy. Too easy.
ผ่านแล้วก็ สบายใจ
Well done. Good kill. Target down. Well done. There, good hit. Well done. Excellent work.
มีแข่ง สถิติสิบห้า
The Allegiance is proud to call you sniper.
อันดับด้วย
สำหรับภารกิจสุดท้ายนะครับ Currently Active ตัวนี้ จะเหมือนภารกิจที่สองนะครับ เพียงแต่ว่า มันจะเป็นเป้าขึ้นมาให้เราเล็งยิงให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ให้มีความแม่นยำที่สูงที่สุด ทริคก็คือ มันจะมีป้ายบางป้ายที่มันจะเพิ่งโผล่มานะครับ เมื่อบางป้ายถูกทำลาย ดังนั้น คุณต้องหาเส้นทางนะครับ รูท รูทที่จะยิง แล้วก็ พอแบบว่ายิงถึงจุดหนึ่งอ่ะ แล้วมันจะครบ สี่สิบ ป้ายพอดีโดยไม่ต้องรอนะครับ ก็อย่างที่ผมทำก็คือ ผมจะยิงซ้ายบนแล้วก็ เดินเดินออกขวานะครับ ทำอย่างเงี้ยสองสัก สี่ห้ารอบนะครับ เดี๋ยวคุณน่าจะจำได้ว่าป้ายมันอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็จะยิงได้ดีขึ้นเองนะครับ ถ้าเกิดเคลียร์ผ่านปุ๊บก็อ่ะเน้น accuracy ด้วยนะครับ ถ้าถ้าทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ลบอีก ห้า วินาที
Get moving!
จบ ยี่สิบสี่จุดแปด พอ เลิก รอบเดียวก็พอแล้ว ได้แล้ว
Speed and precision, that's the way. Well done.
พอผ่านปุ๊บ ก็เราจะได้เหรียญทองครบ เขาก็จะให้อันนี้มาเลยนะครับ กราวตัวนี้ ไปดูได้นะครับใน Weapon นี่ตัวนี้นะครับ นี่ Armory ก็จะเห็นนะครับโผล่มาแล้วตัวนี้ นี่อ๋อไม่ใช่ นี่ครับตัวนี้ นี่ ก็สวยนะครับ สวยใช้ได้เลย ถ้าใครไม่ถูกใจแต่งแบบนี้ก็ค่อยแต่งใหม่เอานะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรม Game of Summer ก็สนุกดีนะครับ ท้าทายความสามารถ ขอบคุณที่ตามรับชมกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ